อย่างนี้เลยนะ เพราะว่าเราจริงจังคือเราบอกแล้วว่า คือโอเคมันดูเหมือนไม่มั่นใจแต่ว่าทีมเราน่าจะต้องชนะได้
อ่ะส่งกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน สกอร์อยู่ตรงนี้นะคะ
โอ้โหเขามี scoreboard จริงจังครับผม
2 นาที คะแนนอยู่ตรงนี้ด้วย
โอเคครับ
ทุกอย่างพร้อมนะคะ
เกมเดียวจบเลยนะ
เกมเดียวจบ จบเลยนะ เอาชัยชนะมา
ใช่ไหม เกมเดียวจบ
ไหนเชียร์พี่เจมส์จิขอเสียงหน่อยจ้า
ผมจะเต็มที่นะครับเพื่อทุกคน
โอเค
ผมจะเต็มที่มากๆนะครับ
อ่ะ เหมือนจะไปวิ่งแข่งนะคะพี่
ครับผม
ถ้าพร้อมแล้ว
เรา ชอบการแข่งขัน
3
ไป
2 1 ไป
นก
นกฮูก
อะไร
แมว
แมวไม่ใช่ดินก
หมา
อะไรเร็วเร็ว
PNG PNG
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
PNG PNG ไป
เร็วเร็ว
ช้างช้างงูงูงู
อะไรอีกนิดเดียว
ยีราฟยีราฟไอ
เอ อหนึ่งแล้ว ต่อไปจ้า
จระเข้จระเข้ อะไรอะ
อีกนิดเดียว
อะไรอะนกอะไรอะ
ผ่านไปแล้ว 20 วินาที
พี่ขอโทษทีครับพี่
ยัง1คะแนนอยู่นะคะ ไปเร็ว
อะไรอ่ะตัวเดิมเหรอ
เร็วเร็ว
จระเข้ช้างไม่ใช่นกงูหอยปูปลาไม่ใช่
กุ้งหอย ปูปลา
อะไรล่ะ
อะไรวะเฮ้ยมันจะพูดทำไมอ่ะปลาปลาปลาอย่างนั้นก็ต้องเป็น P&G เหอะไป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 เฮ้ยเอาจริงหน่อยเอาจริงหน่อย
อีกนิดเดียว ไปเร็ว
งูอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย
อะไรนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะงูงูเหรอไม่ใช่งู
ไปไหนนะ
เออ
อะไรอะแมงสาบอะไรอ่ะจิ้งจกเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
อะไร
P&G นะครับพี่ผมยังไม่ได้สักข้อเลย
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับ P&G ครับ
มาค่ะมาค่ะ
ยุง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 
เออสองแล้วสองแล้ว
เหมือนเดิมอีกแล้วเหรอ
ผ่านไปแล้ว 1 นาที
อะไรอะงูช้างงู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 
3ค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ1 นาทีจ้า
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ตัวอะไรอะ
มาแล้วมาแล้ว
อะไร
มาแล้วมาแล้ว
เอามาไงเนี่ย
อะไรอะไร อะไรเร็วเร็วเร็ว
อะไรอะยีราฟสิงโตฮิปโป
เร็วเร็วเร็ว
ปะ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 พีพีเอา
เร็ว
ปะมาน้ำพีพีจีฮิปโป
จะไป
ครับ
เร็ว
มา
เร็วจะหมดเวลาแล้ว
ลายมาน้ำ พีพีจีพีจีเร็ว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 
จะหมดเวลาแล้ว โอ้
อะไรเสือเสือสิงโต lion สิงโตไปเร็วไปเร็ว
สี่ค่ะสี่สี่
ไปเร็ว
สี่แล้ว
ไปเร็ว
ไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็ว
อะไรอะ
มีการเถียงกันในหมู่เองด้วยนะ
อะไรอะ อะไรอะ
ไป
อะไร
หนึ่ง
ตาโต้นกฮูกนกฮูกไม่ใช่อะไรอะอะไรอะ
จะหมดเวลาแล้วค่ะ จะหมดเวลาแล้ว
จระเข้
จะหมดเวลาแล้ว
จระเข้จระเข้จระเข้
10
จระเข้ใช่ไหมจระเข้ไปไป
9 8 7 6
กวาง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  กวางกวางกวางถูกกวางถูกจิงโจ้จิงโจ้จิงโจ้
5 4 3
ไปแล้วเร็ว
2
ลิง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 
ทุ่มเทมากทุ่มเทมาก
พี่เบล